พี่น้องครับมาเอาลำไยแจกเด้อ
อ้าวมาแล้วพี่น้องจะมาถ่ายหาข่อยเด้อ
อัน ไออัน
ว่าจะถุงนะ
เบอร์ไหนนี่
จ้ะ
แจกครับแจกครับ แจกแล้วหมูมาแจก
ครับเสียลงหมูแจกครับวันนี้เพิ่นถือได้
มันถือ12 ล้าน
12 ล้าน
มันสิเบิดแล้ว
แค่เนี่ยเจ้าใส่ถุงให้ข่อยน้ำเนี่ย
แดงนั่งอยู่นี่อาจารย์พอดี
อ้าวขอบคุณมากครับขอบคุณมากบัตรที่นี่เอาลำไยละสิไปเอาใส่กวางแล้วนี่ ไปลุงบัตรที่นี่ลุงกี่เฮาเอาใส่กวาง
ไป
เอาใส่กวางครับใส่กวาง
ใส่กรอกกันได้อีก
พี่ทางใส่กวางครับพี่น้องครับ อันนี้ตาของมหาหินหน่อยพี่น้องครับตอนนี้มหาหินหน่อยบ่อยู่ ไปอยู่เพชรบูรณ์
เอาพี่ข้างรถเมล์ละ
อันนี้คือแจกทางนี้แจกใส่กรอกครับพี่น้องครับทางนี้แจกใส่กรอก
จ้าแจกแต่ก่อนถ้าจะแจกแต่ก่อนจ้า
เอาแล้ว เนื่องในวันหยังเกวัน
ถือลอตเตอรี่
ถือลอตเตอรี่หลานซ้ายถือลอตเตอรี่ครับ
ร้านใต้ถือลอตเตอรี่ 12 ล้าน
เอา แต่เนื้อ
หลานถือลอตเตอรี่ ถามลุงเตี้ยหลานถือลอตเตอรี่
ได้เหมา ลำไยแจก
พี่น้องครับถือว่าหลายดอก 12 ล้าน
ชาวบ้าน
บัตรแก้วของของฉันตัวเดียวกับว่าถือน้องลุงเนาะ
แม่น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 
เอาได้ครับท่านนี่แจกใส่กรอกครับพี่น้อง
แจกแต่ก่อนแจกกับเขา
ทางคุณแจกลำไยครับ
กรอบกับเขา
เสียได้เสียทับ
เสียท็อป
เสียทอบเสีย
เสียท็อปเสียท็อปเสียท็อปครับลูกลุงมันครับ
นมรูปรอ
เอาให้
เสียท็อปลูกลุงมันครับ
พันล้าน
สรุปแล้วมื้อนี้ ร้านแม่อ้วนครับพี่น้องครับ มื้อนี้กินฟรี
เป็นเจ้
เอา อันนี้ก็แจกเฮือนบ่ดิ
เอา ค่าก็ได้
ค่า
เอาให้ละ
ขอค่าครับพี่น้องขอค่าครับอันนี้แจกเบิดมื้อนี้ครับ ร้านไส้เพิ่นครับพี่น้องครับ
โอ้ตอนนี้ท่านนั่นกับเขาหลายๆประมาณถึงนั้นไฟค่ายไม่เจ้าก็เขาข่อยเต็มขา
ทางสิเขาหัวไว้แจกแล้วนี่เสียท็อปครับพี่น้องครับ12 ล้านครับ
เอาไปไหนอ่ะ
แข่งหยังแข่งได้แข่งวาสนาแข่งอะไรได้พี่น้องเด้อทางพุ่นบักลำไยครับแย่งไปพุ่นบ่ได้นิดหน่อยหลายพุ่น เอา
ลำไย
เสียลงงูครับถือเลขครับพี่น้องครับไทยพี่น้องเบิ้งสมีละเดี๋ยวพออ่านคลิปหน้าก็แล้วกัน
เราไปธุระเราติดธุระเราเลยเปล่า
ข้าวน้ำขอกหมู
ฟังน้องของหมู บัดเฮาว่าสั่นซื้อสองตัวกับชิงย่างเนาะลุงเตี้ยเนาะ
โอ้ยยากอะไร
นี่วาสนาเขาเจ้าอีหลีครับพี่น้องครับ แต่ว่าพานเห็นในพอเพิ่นอยู่ดอกตามอนทรงบ่สบายบ่นั่งเก้าอี้
อืม
ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเอารวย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 ร่ำรวยกว่าเดิมร่ำรวยกว่าเดิม นี่ล่ะเพิ่นมาขายด้วยละเอาเลยลูก
ได้ เอาอย่างนั้นหมดแล้ว ไป
ใครก็แจกฟรี
แจกเอาให้มันหมด
เอาให้เอาให้เอาให้มาที่หลังเว้ยเขาเศร้าแจกแล้วไหม เออ กำลังสิฆ่างัวกินจักตัวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าแจกแนวกินพะนะ ก็เลยย่างไปสี่แยก <laughs> ไปพ้อเขาเจ้ากำลังแจกแนวกินอยู่ครับ เป็นพวกไส้กรอกนะครับ ผักมีจีใบแล้วกะลำไยนะครับ พี่น้อง อันนี้ร้านเจ้าของร้านค้านะครับ ร้านยายอ้วนเพิ่นถืกลอตเตอรี่ครับ เสี่ยท็อป <laughs> ถูกลอตเตอรี่ 12 ล้านครับ ลูกลุงม่อน ลูกตาม่อนนะพี่น้อง ที่เว้าให้ฟังนั่นล่ะ ครับพี่น้องครับ มาหันทายบรรยากาศการแจกแนวกินให้ชาวบ้านนะครับ เอาได้บุญหลายๆ กันแล้วกัน ผู้มาแจกมาแถมกันเลย ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกัน อยู่ดีมีแฮงสุผู้ทุกคนครับ ความเจ็บอย่าสะได้ ความไข้อย่าสะมี สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆ ท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆ คน ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ